เมื่อเวลาประมาณ 8:30 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา มาถึงพระพลาที่ประทับบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง เพื่อเป็นองค์ประธานในงานพระราชพิธีพืชมงคล จรดพระนางคันแรกนาขวัญ ประจำปี 2556โดยผู้ทำหน้าที่พระยาแรกนาคือนายชวลิตชูขจร ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เทพีคู่หาบทองได้แก่นางสาวสุมาลีจำเริญ นิติกรชำนาญการกรมปศุสัตว์ และนางสาวสุวิสาเกตอิน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการกรมส่งเสริมการเกษตร ส่วนเทพีคู่หาบเงินได้แก่นางสาวพัชระลาภผล นักวิชาการประมงปฏิบัติการกรมประมง นางสาวกัญจนามาลัยกิษณชาลี นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ขณะที่คู่เคียงมี 16 ราย และผู้เชิญเครื่องอิสริยยศจำนวน 4 ราย พระโคแรกนาได้แก่ฟ้าและใส พระโคสำรองได้แก่มั่นและคง เมื่อถึงเลิกพิธีไถหว่านพระยาแรกนาได้ยาตราพร้อมเทพีออกจากโรงพิธีพราหมณ์มีราชบัณฑิตและพราหมณ์นำผ่านพระพลาหน้าพระที่นั่ง พระยาแรกนาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายบังคม แล้วไปยังลานแรกนา เจ้าพนักงานจูงพระโคเทียมแอก พระยาแรกนาเจิมพระโคและไถดะไปโดยรี3รอบ และไถขวาง3รอบ เพื่อย่อยดินให้ละเอียด พร้อมหว่านเมล็ดธัญพืช พระยาแรกนาส่งพระแสงประตักให้หัวหน้าพราหมณ์ถือไว้ เพื่อหยิบพันข้าวเปลือกในกระบุงทองและกระบุงเงิน ที่เทพีหาบตามหว่านลงในลานแรกนา พร้อมไถกลบ3รอบ เพื่อกลบเมล็ดธัญพืชลงในดิน เมื่อครบแต่ละรอบพนักงานพระโคมคล้องชัย ประโคมคล้องชัยนะคะ เครื่องดุริยางค์เมื่อหว่านเสร็จพระยาแรกนารับพระแสงประตักจากหัวหน้าพราหมณ์กลับเข้าสู่โรงพิธีพราหมณ์พร้อมด้วยเทพี พนักงานผู้ทำหน้าที่ดูแลพระโคปลดพระโคออกจากแอก แล้วจูงพระโคทั้งคู่ไปยืนที่ขอบลานแรกนา ตรงหน้าพระพลาที่ประทับ พราหมณ์ถือถาด วางกระทงบรรจุของเลี้ยงพระโค เป็นการเสี่ยงทายถาดและ7สิ่ง คือข้าวเปลือก ข้าวโพด ถั่ว งา เหล้า น้ำ หญ้า ซึ่งผลการเสี่ยงทายผ้านุ่งของพระยาแรกนาได้ผ้าสีคือพยากรณ์ว่า ปีนี้น้ำจะมากสักหน่อย นาในที่ดอนได้ผลบริบูรณ์ดี นาในที่ลุ่มจะเสียหายบ้าง ได้ผลไม่เต็มที่ สำหรับการเสี่ยงทายพระโคกินเลี้ยงปีนี้ พระโคกินข้าวโพดพยากรณ์ว่าธัญญาหารพลาหารจะบริบูรณ์ดี นอกจากนี้พระโคยังกินหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์เพียงพอ พร้อมด้วยธัญญาหาร พลาหาร ภักษาหาร มังสาหาร อุดมสมบูรณ์ดี ขณะที่ปีนี้กรมการข้าวได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำพันธุ์ข้าวทรงปลูกในฤดูนาปี 2555 โครงการนาทดลองในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา มาใช้ในงานพระราชพิธีครั้งนี้ ประกอบด้วยข้าวนาสวน 7,000 เช่น พันธุ์ปทุมธานี 1 กข47 ขาวดอกมะลิ 105 ข้าวไร่ 3,000 ได้แก่พันดอกพยอม พันซิวแม่จันและพันลืมผัว รวมน้ำหนัก 1,417 กิโลกรัม และจัดเป็นพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทาน บรรจุในซองพลาสติกแจกจ่ายให้ประสบนิกร ประชาชนผู้สนใจและชาวนาทั่วประเทศ รับไปเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคล ในการประกอบอาชีพการเกษตรตามประเพณีนิยม
ครับที่เห็นอยู่นะครับก็
เพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์สืบไปค่ะ
ฝูง คลื่นมหาชนนะครับที่มาชม